หลังจากมีนักข่าวไปถามรูเบน อโมริมเกี่ยวกับผลงานของแมนยูในช่วง 10 นัดที่ผ่านมาซึ่งถือว่าย่ำแย่และอาจจะทำให้บอสเจ๋งของเด็กผีโดนปลดได้นั้นซึ่งตัวของอโมริมเองก็ยอมรับว่าตำแหน่งของเขากำลังอยู่ในความเสี่ยงถ้ายังไม่สามารถพาทีมกลับมาเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้แต่ว่าล่าสุดก็มีบทความที่น่าสนใจจากเฮนรี่วินเทอร์นักข่าว tier หนึ่งของเดอะไทม์ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงอนาคตของอโมริมได้น่าสนใจมากๆครับโดยเฮนรี่วินเทอร์บอกว่าแน่นอนว่าอโมริมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเขาเป็นหนึ่งในกุนซือระดับท็อปที่ต้องการพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเพื่อประสบความสำเร็จมันอยู่ใน DNA ของพวกเขาแต่งานของเขาไม่ได้อยู่ในสถานะเสี่ยงหรืออันตรายยูไนเต็ดรู้ดีว่าพวกเขาแต่งตั้งโค้ชพรสวรรค์สูงซึ่งต้องการเวลาสำหรับการแก้ไขปัญหาวัฒนธรรมสโมสรที่ผุพังอยู่ภายในทีมที่ร้างความสำเร็จมานานอโมริมต้องการงบประมาณเพื่อตัดนักเตะที่ไร้ประโยชน์ออกจากทีมและเติมผู้เล่นที่หนุ่มกว่ากระหายกว่ารับผิดชอบมากกว่าเข้าไปในทีมแทนปัญหาของยูไนเต็ดไม่ได้มีแค่เรื่องศักยภาพของนักเตะเท่านั้นมันยังมีเรื่องทัศนคติด้วยซึ่งมันอาจเกิดขึ้นเพราะตระกูลเกลเซอร์ที่ทำให้ใครคนหนึ่งที่ยูไนเต็ดต้องการออกจากที่นี่มากกว่าที่พวกเขาเหล่านั้นจะเข้ามาเติมพลังงานให้กับที่นี่แทนแต่อโมริมจำเป็นต้องแก้ปัญหาของทีมที่ขาดผู้นำพวกเขาต้องการนักเตะที่มี character ที่ชัดเจนกว่านี้และผลักดันนักเตะอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นที่แคร์สโมสรแห่งนี้เช่นให้โอกาสแฮร์รี่อามาดเขาพูดเองว่าเขามีเวลาซ้อมแค่4 session ในการเซตระบบ 3-4-2-1 ซึ่งมันน้อยมากๆกับการเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่นี้ให้ลงตัวเขาจะได้รับการพิพากษาหรือประเมินหลังจากตลาดในช่วงซัมเมอร์และหลังจากที่เขาได้มีช่วง pre-season ที่ชัดเจนกับทีมแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นแฟนบอลจะต้องเจอกับความเจ็บปวดต่อไปจนกว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นเราต้องให้เวลาและอดทนกับอโมริม ซึ่งส่วนตัวของพี่อ้นเองก็เห็นด้วยกับบทวิเคราะห์ของเฮนรี่วินเทอร์จากเดอะไทม์นะคือรูเบน อโมริมเนี่ยมารับงานกลางฤดูกาลได้ซ้อมกับทีมชุดนี้แค่ไม่กี่ครั้งคุมทีมได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นแถมต้องมาเจอนักเตะที่ไม่ค่อยมีคุณภาพบวกกับทัศนคติของนักเตะบางคนก็ย่ำแย่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนไปเล่นแผนใหม่แบบ ไม่เหมือนแผนเก่าเลย ก็น่าจะทำให้ภารกิจการกอบกู้ทัพปีศาจแดงของอโมริมในครั้งนี้มันยากขึ้นไปอีกแบบทวีคูณนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงต้องให้เวลาเขาเต็มที่ ตลาดเดือนมกราคม ตลาดช่วงซัมเมอร์ ตลาดเดือนมกราคมอีกรอบ แล้วก็ซัมเมอร์อีกรอบ ให้ไปเลย 4 ตลาด 2 ปี ดูซิแมนยูมันจะดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของอาโมริมหรือเปล่า เด็กผีคิดเห็นยังไงกับบทวิเคราะห์ของเฮนรี่วินเทอร์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบทวิเคราะห์วิจารณ์แปลไทยจากเพจดูบอลกับแดดด้วยนะจ๊ะ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยครับ